เห็นท่อฝั่งยุโรปกันมาเยอะและเปลี่ยนบรรยากาศมาดูท่อญี่ปุ่นกันบ้าง วันนี้ขอเสนอ Yoshimura วันนี้มีลูกค้านำ PCX เข้ามาติดตั้งท่อ Request Yoshimura มาเลย มีใจสุดๆ Motofiix ก็จัดให้ตามคำขอ Yoshimura ตรงรุ่น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงรุ่นตรงรู ติดตั้งง่าย วัสดุเป็นคาร์บอนแท้ น้ำหนักเบา เสียงนุ่มๆ เพราะๆ รับรองว่าติดตั้งไปป้าข้างบ้านไม่ด่าแน่นอน ใส่ท่อเสร็จโช้คก็ต้องตามไป ลูกค้าเลือกเป็น yss G Sport และเหมือนเขาคิดมาแล้ว สีท่อกับสีโช้คเนี่ยคือเข้ากันมาก และปิดท้ายด้วยไอเทมเสริมความเท่อีกนิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นมือเบรก Revolution แผ่นรองพื้น พักเท้าหลัง และปลอกแฮนด์โดมิโน เอ สี่ห้าศูนย์ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และเซตนี้ก็ปิดจ็อบไปด้วยราคา สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบเก้า บาท รวมค่าบริการครับผม และสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาโช้ค ท่อ หรืออุปกรณ์อื่นๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่ Motofiix ทั้ง สาม สาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย สามสิบสี่ และซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด หรือหากท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ